เอางั้นเลยบ่เอาได้หมดได้หมด ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
แต่มันล็อกไม่ได้
ล็อกเลยล็อกทำไมมันไม่ได้ล็อกดีแล้ว
ตายล็อกไม่ได้
วันนี้นะครับเมียจะไปส่งผมที่โรงงานนะครับเอ้ยไม่ใช่ผมจะไปส่งเมียที่โรงงานครับแต่เมียเป็นคนขับนะครับ สวัสดีจ้า
อะไร
อะไร
เป็นไรมาก
มีความรู้สึกแบบดีใจแล้ว วันนี้เราจะได้นั่งรถแบบชิลๆอะไรเงี้ย ดีใจไม่ได้บ่
ไม่ชิวหรอก <laughs> ไม่เห็นหู
โอ้แว่นตาก็มี
เปิดแอร์นะ
เปิดอะไรเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ก่อนออกจากบ้าน ตอนเวลาคืนเราต้องทำอะไรก่อนเนี่ย
ทำอะไร
ตอนนี้เราเปิดอะไรยัง อ๋อมันแลดูมืดๆเมื่อกี้ก็สงสัยว่าจะไปอย่างนั้นเลยแบบเอ้า แล้วจะปิดทำไมอ่ะ
ฮะ
ปิดสุดแล้วก็หมุนคืนอย่างนี้บอกไม่น่าใช่มั้ง
เอ้าเมื่อกี้คือเป็นเหมือนว่า <laughs> ก็เลยเปิดคือแจง
มันก็เตี้ยมันก็ถือแล้วไม่ใช่หรอ
อันนี้ไฟอะไรไฟต่ำ เหรอ
ก็ไฟต่ำถ้าไฟ เอ้า ต้องเอาไปเทียนใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
ไหน
ไฟต่ำแต่ปรับมันเงยขึ้นไง มันไม่ค่อยต่ำเหมือนเดิม
สรุปมันเถือกบ่เนี่ย แล้วไฟหนาบ่เนี่ย
เอาไฟหน้าไฟหน้ามันหน้ายังไงมันมีอะไรออกไหม
นี่บ่
อะไรเนี่ย
ก็มันมีอยู่3ล็อกไหม
ล็อกแรกคืออะไร
ล็อกแรก ไฟหยัง ไฟดี
อันนี้คือคุณปิดนะวิฟฟี่มันเป็นสีนี้คือคุณอยู่กลางวันนะน้อง
เออก็หมุนมาอีกล็อกหนึ่ง
ล็อกหนึ่งก็คืออะไร
มันก็ขึ้นสัญลักษณ์ไฟหน้า
มันไม่ใช่ไฟหน้ามันคือไฟหลี
เอาหมุนมาอีกล็อกหนึ่ง
ก็คือเปิดไฟหน้า
เอาก็คือว่าบ่แม่น
เอาไฟหลีกับไฟหน้าไม่เกี่ยวกัน ไฟหลีคือมันพอหีเนี่ย ไม่เคยขับรถเหรอน้อง เทรนจนเปื่อยแล้วเนี่ย
ออกแนวใดเนี่ย
ก็ถอยไปตรงๆไงก็หมุนพวงมาลัยเอียงหน่อยนึงอย่าเยอะ ค่อยๆค่อยๆเอียงไปเรื่อยๆเอียง พอมันเริ่มกลางแล้วก็หมุนพวงมาลัยกลับ
มอเตอร์ไซค์ อันนี้เขา
ก็อย่าไปทำร้ายมอเตอร์ไซค์เขาก็แค่นั้นเอง แล้วจะเอียงทำไมวนไปวนมาเป็นงูแล้วเนี่ย
แล้วหมุนยังไงเนี่ย
ก็ดูล้อรถตัวมันก็ทำให้มันล้อมันตรงๆเฉยๆนั่นน่ะ
เฮ้ย
เอางั้นเลยบอก เอาได้หมดได้หมด
ทำไมด่ามันเอียงไปทางนั้นอ่ะ
เอา
ต้องหมุนทางนี้
ต้อง ถามคนขับตัวเนาะ ให้ขับทีนี่ทำเป็นตื่นเต้นเนาะ
มันเอียงเลย
เอาไปหน้าใหม่ไหมเดินวิ่งไปตรงกลางเลยไป แล้วก็ถอยออกมาตรงๆไงเนาะ
สงสัยต้องทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ต้องสงสัยมันทำเลยเนี่ย พอแล้วมั้งตรงแล้วมั้ง แล้วก็ถอยไปตรงๆสื่อๆเนี่ย
A few moments later.
น่าจะอีกนานอยู่มั้งกว่าจะถึงโรงงานเนี่ยลุ้นเนี่ย
เริ่มระทึกอ่ะ
ออกจากบ้านยังลุ้นแล้วเนี่ย
น่าสงสารจังเลย
สงสารตัวเองใช่ไหม
ใช่
เลี้ยวแม่เลี้ยวเลี้ยวแม่ หมุนหมดเลย ดูรถเขาด้วยนะ เออ แล้วก็รีบไปครับ ออกซ้ายเด้ออย่าไปออกขวาเด้อ ออกซ้ายแม่ เอาทาเข้าไปก่อน
ตามเขาไปก่อน
เออทาเข้าไปก่อนก็ได้ได้คือ
เขาจะขอส่วน
หืม ขึ้นรถคันนี้บ่มีนะ อืม เฮ้ยรู้สึกดีใจออกจากซอยได้แล้วกู
ขึ้นเกียร์สองได้ไหมวะ
ก็แล้วแต่เรานะ เราจะเบิร์นหลอกก็ยังได้นะ ลื่นขึ้นไหม รู้สึกความแตกต่างไหม แต่ก่อนมันจะรอรอบ
เสียงมันเป็นอย่างนี้วะ
เขาบอกว่าคอท่อมันน้อย คอท่อมันน้อยจะออก จากเครื่อง2 นิ้ว
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แต่ว่าความเร็วมันก็ มันก็เลย มันลื่นไหมล่ะ